รถด่วนมันก็ต้องงี้แหละพี่วิ่งผมวิ่ง100 120วิ่งขวาตลอดมีรถซ้ายก็แซงซ้ายไม่เห็นยากเลยก็จริงนะพี่ คือถ้าเป็นรถด่วนของจริงตัวจริงนะพี่เขาจะไม่มาเสียเวลาไล่ตามรถที่อยู่ขวาแล้วก็รอให้รถขวาหลบซ้ายเลยนะมันช้า และจริงๆรถที่ขับสไตล์นี้นะก็ไม่ได้มีแต่รถด่วนนะ เราจะเห็นว่าพวกรถเล็กเหมือนกันรถเล็กบางคันที่เขาแบบวิ่งเร็วจริงๆอ่ะพวกเบนซ์พวก BM พวกรถหรูๆรถแพงๆอ่ะ ไม่เคยมาสนใจเลยที่จะต้องแบบแซงขวารอให้รถขวาหลบซ้ายแล้วค่อยแซงอะไรอย่างงี้นะ คือถ้าเร็วจริงอ่ะเขาก็จะหาช่องทางไปของเขาจนได้อ่ะมึง ไม่ให้แซงขวาไม่ได้ก็แซงซ้ายเนี่ยคือสไตล์แบบคนที่ขับรถแบบมืออาชีพนะผมว่านะ ไอ้พวกที่แบบ เห็นรถวิ่งขวาแช่ขวาแล้วก็มาตบไฟไล่มารอให้เขาลงซ้ายแล้วก็มางี่เง่าถ่ายคลิปเนี่ยผมว่าไอ้พวกนี้แม่งกระจอก เคยเห็นรถกระบะอันนี้ไหมกระบะที่วิ่งพันกุ้งอ่ะกระบะตอนเดียวที่ว่ามีถังเหลืองๆอยู่ท้ายรถอะวิ่งเร็วๆอ่ะ ไอ้รถพวกนั้นแม่งสุดยอดไม่เคยสนใจใครเลยทั้งนั้นมึงจะช้าจะเร็วจะซ้ายจะขวากูได้หมดอ่ะกูแซงได้หมดอ่ะไม่สนใจด้วยไม่มีเรื่องกับใครไม่ทะเลาะกับใครด้วย ไม่มีการจะไปบีบแตรไล่ใครเพราะกูไม่มีเวลา เล่นกับมึงอะไรประมาณนี้พี่เข้าใจปะไม่มีเวลาเล่นกับมึงกูต้องไปอีกไกลกูต้องทำเวลากูต้องด่วนกูมีธุระที่ต้องทำอะไรประมาณนี้ กูไม่มีเวลามาจับโทรศัพท์ถ่ายคลิป มึงวิ่งขวาแช่ขวาวิ่งขวา50 60ไม่มีเวลากูต้อง